สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศสดๆร้อนๆครับ น้องใบบุญกับครอบครัวครับวันนี้ครับวันนี้พ่อใหญ่ขุนช้างของเรารู้สึกว่าจะมีความสุขเป็นพิเศษนะครับ น้องใบบุญของเราก็เช่นกันครับได้เจอพ่อครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา มาอยู่กับน้องการะเกดครับ อยู่เคียงคู่น้องการะเกดเลยครับวันนี้ครับน้องการะเกดของเราก็ เจอพ่อใหญ่ขุนช้างก็จะดูท่าจะมีความสุขครับดูแววตาของน้องการะเกดครับวันนี้ก็ดีใจครับดีใจ วันนี้ยอดของเราครบแล้วครับสองแสนคะแนนนะครับครบในวันนี้ครับครบสองแสนคะแนนแล้ว ก็ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงเลี้ยงอาหารช้างครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับอยากร่วมเลี้ยงอาหารช้างก็วันพรุ่งนี้อีกนะครับแล้วก็วันอาทิตย์อีก เราจะจัดเลี้ยงอาหารช้างเพื่อน้องการะเกดโดยเฉพาะเลยครับต่อไปนี้เพราะว่า ค่าน้ำค่าไฟก็จะหมดในวันอาทิตย์นะครับจะจบในวันอาทิตย์แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือน้องการะเกดโดยตรงครับเราไม่ได้รับบริจาคครับเราจะขายอาหารเอาอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยเช่าตะกรุดครับสองอย่างเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการเรี่ยไรนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากช่วยเหลือก็ ร่วมเลี้ยงอาหารช้างกับเราได้ครับผม เนี่ยครับน้องการะเกดแล้วก็พ่อใหญ่ขุนช้างครับอยู่ด้วยกันเลยครับวันนี้ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรายังไม่ขยับไม่ยังไม่ขยื่นครับทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยครับตอนนี้ เอฟ ซี ท่านใดครับสนใจนะครับอยากจะร่วมเลี้ยงอาหารช้างในวันพรุ่งนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็ ตะกรุดน้องใบบุญยังมีอยู่นะครับสามร้อยชิ้นนะครับ เอฟ ซี ท่านใดยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครอบครองติดต่อสอบถามหาผมได้นะครับ มีการแจกให้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันไม่มีราคาครับ แล้วแต่ท่านจะช่วยเหลือช้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม อันนี้แจ้งมาเพื่อทราบนะครับ ดูน้องใบบุญครับมาถึงนี่แล้วครับน้องใบบุญ มาแวะเวียนหาพ่อขุนช้างนะครับ พ่อขุนช้างก็อยู่กับเมียน้อยอยู่ครับตอนนี้ครับ เนี่ยครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา รูปร่างหน้าตาสันทัดดีมากครับอารมณ์ดีทีเดียวครับ ยืนเวียงหูอย่างสบายใจฉ่ำน้องการะเกดก็เนี่ยครับ รักพ่อใหญ่ขุนช้างมากนะครับเป็นเมียน้อยของ พ่อใหญ่ขุนช้างของเราเลยครับตอนนี้ ก็สังเกตง่ายๆครับจากน้องการะเกดเนี่ยปกติพ่อใหญ่ขุนช้างเนี่ย ถ้าอยู่ไกลตัวเมียแบบนี้นะครับอยู่ใกล้ตัวเมียแบบนี้อดไม่ได้ครับจะมีการขึ้นผสมพันธุ์เลยครับแต่ รู้สึกว่าน้องการะเกดเนี่ยจะท้องจริงๆครับเพราะว่า เอามาปล่อยไว้ใกล้ๆพ่อใหญ่ขุนช้างไม่สนใจเลยครับเพราะพ่อใหญ่ขุนช้างเนี่ยจะรู้มากนะครับ อย่างตอนที่เจ๊เหมยท้องใหม่ๆเนี่ย พ่อใหญ่ขุนช้างไม่สนใจเลยครับไม่เข้าใกล้เลยครับไม่ทำอะไรเลยครับ แต่ช่วงที่ยังไม่ท้องเนี่ยโอ้พ่อใหญ่ขุนช้างเนี่ยคึกมากครับคึกมาก เห็นเจ๊เหมยไปไม่ได้เลยครับ วันหนึ่งสองสามรอบเข้าไปหาเจ๊เหมยแต่ว่า น้องการะเกดก็เช่นกันครับเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ขุนช้างไม่สนใจเลยครับไม่สนใจ ดูจากนมนะครับเนี่ยนมน้องการะเกดตอนนี้ก็ดูครับจะตั้งเต้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับดูนมของน้องการะเกดครับ เนี่ยครับน้องการะเกดของเรา ดีใจครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนมน้องการะเกดใกล้ๆครับเหมือนกับจะตั้งเต้าแล้วครับดูครับ เนี่ยครับดูสิครับไม่เหมือนนมช้างธรรมดานะครับ ซึ่งเราสันนิษฐานว่าน้องจะท้องอย่างที่เราตั้งความหวังเอาไว้แน่นอนนะครับ นมเริ่มจะตั้งเต้าแล้ว แล้วก็เป็นอีกความหวังหนึ่งครับที่เราอยากให้น้อง มีทายาทสืบทอดออกมาอีกครับผมเนี่ยครับ นมเริ่มจะตั้งเต้าดูครับหัวนมสองข้างเริ่มเลี้ยวออกข้างแล้วครับ นี่คือน้องการะเกดของเราครับที่ น่าจะเข้าสามเดือนนี่ก็น่าจะท้องจริงๆนะครับ เพราะพ่อใหญ่ขุนช้างไม่สนใจอะไรเลยนะครับตอนเนี้ย เนี่ยครับเป็นรูปร่างดูอ้วนมากครับดูครับ อ้วนแล้วก็อารมณ์ดีครับ ช้างเนี่ยถ้าท้องนมจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะ ออกข้างนะครับออกข้างจะไม่ตรงลงล่างนะครับเนี่ยครับ พ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็ยืนอยู่อย่างสง่าผ่าเผยครับมีความสุขครับมีทั้งเมียน้อยเมียหลวง มีทั้งลูกสาวที่แสนจะซนนะครับ น้องใบบุญก็ถ้าเห็นพ่อใหญ่ขุนช้างก็อยู่ประมาณนี้ครับ อยู่กับแม่แบบแหม น้องใบบุญของเราเนี่ย จริงๆเลยนะครับน้องใบบุญเนี่ย เวลาพ่อมาทุกครั้งเลยครับที่ผมถ่ายให้ชมเห็นไหมครับ จะไม่ดื้อจะไม่ซนครับจะรู้ภาษีภาษาครับเนี่ยครับอยู่กับแม่เป็นเด็กที่เหมือนกับผ้าพับไว้เลยครับดูครับเดินก็ค่อยๆเดินครับไม่กล้าไม่จะวิ่งครับ ดูสิครับค่อยๆเดิน เนี่ยครับ จะเป็นเด็กที่มีมารยาทมากนะครับเดี๋ยวครับ จะไม่สนไม่อะไรครับไม่ปีนคงปีนข้อครับ เป็นเด็กที่มีมารยาทมากครับเวลาพ่อมาอยู่เนี่ยครับ ไม่กล้าไม่จะซนนะครับส่วนเจ๊เหมยก็ยืนกินอย่างอร่อยอร่อยครับผม นี่คือเป็นภาพบรรยากาศของครอบครัวน้องใบบุญนะครับเป็นครอบครัวช้างของเราครับส่วนพี่หม่ำของเราก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งครับ มองเห็นไกลๆนู่นครับอยู่ข้างหลังบ้าน อยู่ในร่มไม้อย่างดีครับส่วนน้องใบบุญก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ดูครับไม่ดื้อไม่ซนเดี๋ยวผมจะพาเดินมานี่นะครับ ถ้าเห็นพ่อมาเป็นแบบผ้าพับไว้ตลอดนะครับน้องใบบุญ นะครับ ไม่มีดื้อไม่มีซนไม่มีทำนู่นทำนี่ เดินอย่างสนุกสนาน ทำตัวเป็นเด็กดีมากครับดูครับ เนี่ยครับน้องใบบุญของเรา เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้เลยครับถ้าเจอเจอพ่อมาครับดูครับยืนดูแบบเออรู้ภาษีภาษามากครับ ใบบุญของเราอยู่ประมาณนี้จริงๆครับไม่ดื้อจริงๆ ส่วนพ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็จะยืน มองลูกสาวอย่างมีความสุขนะครับ ยืนทานอาหารอย่างมีความสุขก็ยืนดูลูกสาว อยู่กับเมียน้อยนะครับตอนนี้ นะครับอยู่กับกิ๊กนะครับตอนนี้ ดูครับช้างของเราแต่ละเชือกไม่ต้องห่วงครับอ้วนทุกเชือก ร่างกายสมบูรณ์ทุกเชือกครับไม่มีการทรมานแต่ประการใดนะครับ อยู่อย่างมีความสุขนะครับอยู่ที่นี่ ถึงแม้เราจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับแต่เราก็เลี้ยงช้างเป็นอย่างดีครับเราไม่มีทางปล่อยให้ช้างของเราทุกข์ทรมานนะครับเลี้ยงโดยใจรัก เลี้ยงให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับเขาคือส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราถ้าเขากินอิ่มเราก็ดีใจนะครับถ้าเขากินไม่อิ่มเราก็ไม่สบายใจนะครับ ช้างต้องอิ่มก่อนนะครับ คนยังไงก็ได้แต่ช้างต้องมาก่อนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผมแจ้งให้ทราบกันก่อนว่าช้างของเรา เลี้ยงเป็นอย่างสมบูรณ์ครับไม่มีการทรมานประการใดครับเนี่ยครับ ดูครับยืนกินอาหารทั้งวันครับ ส่วนเจ๊ใบบุญน้องใบบุญของเราดูครับ ไม่มีดื้อไม่มีซนไม่มีทำร้ายใคร เนี่ยครับ แม้เวลาเดินยังค่อยๆเดินเลยครับกลัวพ่อไม่เห็นนะครับ กลัวพ่อไม่เห็นว่าเป็นเด็กดีนะครับดูสิครับ ปกติไม่ใช่แบบนี้นะครับ นี่นี่คือปกติไม่ใช่แบบนี้นะปกติจะวิ่งอย่างน้อย สามสี่ รอบแล้วครับตอนนี้ อย่างน้อย สามสี่ รอบสนามแล้วนี่ค่อยๆเดินครับไม่มีการวิ่ง เดินไป เนี่ยครับ ทำตัวเป็นเด็กดีมากเลยครับใบบุญ ส่วนเจเหมยก็โอ้โหปลื้มมากครับที่มีลูกสาวไม่ดื้อไม่ซนครับ ในขณะที่พ่อขุนช้างมาหา พ่อขุนช้างก็คิดว่าเจเหมยเลี้ยงลูกได้ดีมากๆสอนลูกได้ดีนะครับ ไม่ดื้อไม่ซนเลยครับดูครับ ใบบุญจะเดินอยู่ประมาณนี้ครับ จะไม่ดื้อไม่ซน จะทำตัวเป็นเด็กดีมากครับเนี่ยครับ ค่อยๆเดินเนี่ยครับ นี่คือใบบุญของเราครับเป็นช้างที่แสนรู้มากครับนิสัยรู้มาก ไม่ดื้อไม่ซนเวลาพ่อมาอยู่นะครับ เนี่ยครับเจเหมยพยายามเรียก เรียกพ่อใหญ่ขุนช้าง เนี่ยครับเป็นความน่ารักของช้างของเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับคลิปแบบนี้หาดูยากนะครับคลิป สนุกๆแบบนี้คลิปที่อยากให้ท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นคลิปที่ช้างรู้ยิ่งกว่าคนอีกนะครับ รู้จากเวลาพ่อมารู้จักเกรงใจพ่อเหมือนกับคนเราครับนานๆเจอพ่อครั้งหนึ่งก็จะเกรงใจพ่อ ช้างก็เช่นกันครับใบบุญของเราดูสิครับ เวลาพ่อมาแบบนี้ก็จะไม่ค่อยทำอะไร ให้พ่อหนักใจนะครับพยายามเป็นเด็กดี ยืนอยู่แบบมีมารยาทไม่ซุกซน เนี่ยครับ ปกติใบบุญเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะปีนคอกปีนรั้ว นอนเกลือกกลิ้งอยู่นั่นแหละครับแต่นี่ดูครับ ยืนนิ่งโอ้โห จริงๆเลยครับ นี่คือนิสัยของใบบุญของเราครับฉลาดครับเฉลียวฉลาด ส่วนพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับ อยู่แบบสง่าผ่าเผยครับไม่เดือดร้อนอะไร เนี่ยครับมีกินก็กินไม่มีก็ยืนอยู่เฉยๆครับเป็นนิสัยของช้างที่ดีมากๆเลยครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่ชมคลิปของเราแล้วยังไม่ได้รับตะกรุดน้องใบบุญนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับผมจะ ติดต่อสอบถามส่งให้ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีตะกรุดเหลืออีกสามร้อยชิ้นนะครับ เราจะได้นำคะแนนส่วนนี้ไปช่วยเหลือน้องการะเกด อีกเช่นเคยนะครับรวบรวมใส่ อีก สามแสน คะแนนสุดท้ายนะครับตอนนี้ สองแสน คะแนนเราเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ดีใจมากและก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเลี้ยงอาหารช้างสั่งตะกรุดจนได้เงินครบ สองแสน คะแนนนะครับ ย้ำนะครับผมไม่ขอรับบริจาคครับผมขอเป็นการเลี้ยงอาหารช้างดีกว่าครับ ช้างอิ่มท้องคนอิ่มบุญดีกว่าครับแล้วก็ ขอเป็นการปล่อยเช่าตะกรุดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้หรืออยากจะได้ครับเอาไว้ครอบครอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับเป็นของสิริมงคลแก่ชีวิตอันนี้เป็นเรื่อง ส่วนบุคคลครับความเชื่อส่วนบุคคล เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ติดต่อสอบถามเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปน่ารักน่ารักไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยๆนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมครับไลฟ์สดของเรานะครับ สิบสามนาฬิกาวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ลาไปด้วยภาพพ่อใหญ่ขุนช้างและใบบุญที่แสนจะเรียบง่ายจะไม่ซนเลยครับแสนจะไม่ดื้อเลย เนี่ยครับอยู่แบบเป็นช้างนิสัยดีไปเลยครับตอนนี้ครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ